สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ที่รักทุกคนพบกับคุณครูมาลีอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะภาษาไทยภาษาพาทีค่ะ หนังสือสองเล่มนี้เตรียม ไป ครูไปบทที่สิบ นะคะคลิปนี้ไปขึ้นบทที่สิบเรื่องนอกเมืองในกรุง เราไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะเนื้อเรื่องครูจะแบ่งออกเป็นสองตอนเนาะเพราะว่ามันยาวนะคะโดยคุณครูมารีค่ะโรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยค่ะ มาเปิดหนังสือเลยค่ะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะ บทนี้ดูหน้าปกเขาก่อนก่อนจะเข้าไป เรียนรู้ในในบทนี้ นะคะบทที่สิบเรื่องนอกเมืองในกรุงในกรุง บทนี้มีข้อคิด หลานตัวนิดตามอามา อ่าบทนี้ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับหลานตามอาตามไปไหน เข้ากรุงยุ่งหนักหนา เห็นรถรามากล้นหลามโอ้เขาตามอาเข้าไปในเมืองกรุงนี่เองเนาะ หลักภาษามีคำเรียกคนพืชสัตว์ สิ่งของจัดเป็นคำนามอ่าหลักภาษาก็คือ คำนามให้เรียนคำนามนะคะบทนี้คำขยายช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้เพิ่มพูนอันนี้ คงจะเรียนเรื่องคำนามด้วยนะคะไปดูเนื้อเรื่องเขาเลย เรียนขานักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อเลยค่ะไปค่ะ อ่านพร้อมคุณครูนะคะป สาม ต้องอ่านคล่องแล้วนะป สาม จะต้องอ่านคล่องคล่อง เวลาใครพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอก อืมดูนะคะไก่แจ้จะยอมรับและไม่โกรธเลย ยอมรับเพราะว่าบ้านของไก่แจ้อยู่ต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ไกลจากตัวเมืองมาก ไก่แจ้อยู่กับพ่อแม่ตาและหลาน บริเวณบ้านของไก่แจ้ก็มีพื้นที่กว้าง พอพ้นจากตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่สวน มีทั้งผลไม้และพืชผักสวนครัว ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้มันเป็นชื่อนะคะมะม่วงก็ชื่อต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ ของยายขึ้นชื่อว่าหวานอร่อย พอถึงหน้ามะม่วง ตา ตากับ กับพ่อก็ช่วยกันสอยลงมาแจกบ้านโน้นบ้างบ้านนี้บ้าง คนที่ได้รับแจกบางทีก็ทำข้าวเหนียวมูนมาให้ ข้าวเหนียวมูนก็คือข้าวเหนียวใส่กะทิหวานๆหน่อยนะกินกับมะม่วงค่ะ หมู่บ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วเป็นกำแพง แต่จะเป็นรั้วกินได้ คือ ปลูกต้นกระถินเป็นแนวไว้ ใช้กระถินทำรั้วนะคะ พืชผักสวนครัวมีทั้งพริก โหระพา กะเพราดอกแคขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กอันนี้เป็นต้นไม้นะคะไม่ใช่เอาเอาเหล็กมาขี้ขี้ของเหล็กอะไรนี้ไม่ใช่นะนี่เป็นต้นไม้ชื่อขี้เหล็ก เขาทำแกงขี้เหล็กประมาณนั้น เพื่อนบ้านของคนไหนอยากกินก็มาขอได้ เก็บไปแล้วทำอาหารแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันมา ไก่แจ้จึงเรียกผลไม้และพืชผักพวกนี้ว่า อาหารมิตรภาพนะ มิตรภาพคือแบบนี้นี่เองเนาะ ไก่แจ้ตื่นนอนประมาณหกโมงเช้า แล้วรีบมาช่วยพ่อให้อาหารไก่ เก็บไข่ส่วนหนึ่งไว้เป็นอาหารที่เหลือก็นำไปขายที่ตลาด พอเป็นค่ากับข้าว อย่างที่แม่บอก เสร็จแล้วก็ช่วยเอาข้าวให้เจ้ามอมหมาแสนรัก หลังจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าวแต่งตัวไปโรงเรียนซึ่งอยู่ในวัดท้ายหมู่บ้านโอ้ยชีวิตสนุกสนานอิสระอากาศดีน่าดูเนาะไปต่อเลยค่ะ ไปต่อที่หน้าร้อยยี่สิบห้าอ่านเรื่องต่อนะ ไก่แจ้กับเพื่อนๆดูนะคะไก่แจ้กับเพื่อนๆนี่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  กลุ่มใหญ่ชอบเดินไปโรงเรียน เดินกันเต็มถนนซึ่งไม่ค่อยมีรถผ่าน เดินไปคุยไปไม่ต้องรีบร้อน แต่ทุกคนกระฉับกระเฉงพร้อมที่จะเรียน อากาศเย็นสบายและปลอดโปร่งอย่างนี้เด็กๆรู้สึกสดชื่นและหายใจได้เต็มปอด อาหารกลางวันก็สุดแสนอร่อยเพราะว่าไก่แจ้และเพื่อนๆวางกับข้าวของตนไว้เป็นกองกลาง นั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกัน ได้กินอาหารก็มีรสชาติแตกต่างกันไป เพราะว่าเขากินอาหารรวมกันเนาะเอากับข้าววางไว้ตรงกลางนะ กินกับคนนู้นบ้างกับเราบ้างอะไรนี้ค่ะ หลังเลิกเรียนเด็กๆก็จะเล่นกันที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย บ้างก็เตะฟุตบอล บ้างก็เล่นตีจับ วิ่งแข่งกระโดดเชือก เด็กๆต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไก่แจ้ก็เลยหัวแข็ง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆคำว่าหัวแข็งก็คือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆนั่นเอง แล้วจู่ๆวันหนึ่ง พ่อมาบอกว่า ช่วงเปิดเทอมเรียนภาคปลายนี้จะส่งไก่แจ้ไปอยู่กับอาหนอดที่โลกที่กรุงเทพนะคะ ไปเรียนเสริมทักษะวิชาศิลปะแล้วก็คอมพิวเตอร์ ถูกใจไก่แจ้มากเลย เพราะอาหนอดกับไก่แจ้เป็นคู่อาหลานที่รักกันมากที่สุด เอาแล้วก็จะเข้ากรุงเทพแล้วเนาะ นะไก่ จะเข้ากรุงเทพกันแล้วไก่แจ้ไป จบแล้วเอาเรื่องของเราจบแค่นี้ก่อนนะไก่แจ้ก็เป็นเด็กบ้านนอก ไปโรงเรียนช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานก่อนแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหม อ่าทีนี้ก็จะเข้ากรุงเทพแล้วคลิปหน้าเราให้ไก่แจ้เข้ากรุงเทพนะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาทำกันบ้านกันก่อนคลิปนี้ นักเรียนเปิดหน้าร้อยยี่สิบห้า อ่านเอ่อข้อหนึ่ง ตอบคำถามนะคะทำไมไก่แจ้จึงยอมรับและไม่โกรธเลยเมื่อมีคนพูดถึงไก่แจ้ว่าเป็นเด็กบ้านนอกถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้นักเรียนจะรู้สึกเช่นนี้หรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้มีสองคำถามนะจะรู้สึกเช่นนี้รู้สึกไม่โกรธเนี่ย เพราะอะไรเนี่ยเพราะเหตุใด ลองตอบสิคะตอบได้ไหม อ้าวรู้สึกโกรธหรือไม่โกรธอ้าวรู้สึกยอมรับไม่โกรธเพราะว่าบ้านไก่แจ้อยู่ต่างจังหวัดจริงๆเนาะ ไปต่ออาหารมิตรภาพจากเรื่องที่อ่านหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรนักเรียนลองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผู้ช่วยตอบอ่าพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ เพื่อนบ้านคนไหนอยากกินก็มาขอได้อันนี้เป็นอาหารมิตรภาพเรียกก็คือเพื่อนเขาทำ สมมติว่าเขาขอมะม่วงไปเอามะม่วงมาให้เขา เขาก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงมาให้เราเราก็ได้กินนะคะ ต่อไป หมดหรือยังยังมีอีกหน้าหนึ่งมา เออ ห้าร้อยยี่สิบหกแล้วครูเขียนผิดขอโทษเนาะ สิ่งที่ไก่แจ้ปฏิบัติในตอนเช้าในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวคืออะไรวาดภาพประกอบพร้อมกับระบายสีและเขียนเล่าเรื่องด้วย ไอเลยตื่นหกโมงเช้าให้อาหารไก่เก็บไข่ไก่เลี้ยงสุนัขอาบน้ำกินข้าวแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนนั่นเองแล้วนักเรียนก็วาดภาพไปนะคะ วาดภาพไปตามที่นักเรียนเข้าใจ ข้อสี่ วาดภาพการละเล่นของเด็กๆที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนหลังจากเลิกเรียน แล้วเขียนชื่อการละเล่นนั้นด้วยพร้อมบอกประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นเออ วาดภาพเนาะสมมุติว่าเป็นกระโดดเชือกนี่ก็วาดกระโดดเชือกไป แล้วก็เขียน ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นนักเรียนก็ต้องบอกว่าไปทำให้ร่างกายแข็งแรงสนุกสนานอะไรอย่างนี้นะคะ เขียนเขียนด้วยคุณครูไม่ได้เขียนให้นะ อันนี้ก็เป็นเตะบอลเนาะเราเขียนประโยชน์ด้วยอ่ะประโยชน์ที่รับจากการเตะบอลฟุตบอลนั่นเองเตะฟุตบอล ไปต่อ ช่องทางส่งงานคุณครูแล้วค่ะ ไอ ดี ไลน์ครู แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด นะคะ คิว อาร์ code ตัวนี้บอกชื่อเลขที่ที่อยู่ด้วย เลขที่อยู่ บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยค่ะขอโทษ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย